การทำงานเป็นทีม วิสัยทัศน์ของธนาคารปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืน มุ่งสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชนบท ประกอบด้วย สี่ พันธกิจ และ หก ยุทธศาสตร์ การขับเคลื่อนภารกิจปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ Bank Agenda สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฟื้นฟูลูกค้า ค้นหา New Gen เน้นธุรกิจชุมชน พัฒนาคน พัฒนางาน Core Competency ตัวที่ ห้า การทำงานเป็นทีม หรือ Teamwork Core Competency ตัวที่ ห้า การทำงานเป็นทีม Teamwork การทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยการสร้างความร่วมมือ ช่วยเหลือ ประสานงาน เพื่อเป็นการประสานประโยชน์และลดความขัดแย้งภายในทีมงาน ยอมรับฟังความเห็น ตอบสนอง และสนับสนุนการตัดสินใจ และการดำเนินงานของทีมอย่างเต็มที่ สามารถสร้างและดำรงรักษาสัมพันธภาพ ตลอดจนความสามัคคีสมานฉันท์เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในหมู่คณะหน่วยงานหรือองค์กร รวมถึงมุ่งเน้นการเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน และแบ่งปันความรู้และข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เพื่อที่จะสามารถปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุป wording การทำงานเป็นทีม ได้ดังนี้นะครับ เพื่อให้จำได้ง่ายขึ้น การทำงานร่วมกับผู้อื่น ยอมรับฟังความเห็น สนับสนุนการตัดสินใจ รักษาสัมพันธภาพ เอื้อประโยชน์ อันนี้ก็เป็น wording ที่ควรจะจำนะครับ มาถึงพฤติกรรมที่ธนาคารต้องการนะครับ เป็นของระดับ แปด ระดับ เก้า ดังนี้ เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถและให้เกียรติของเพื่อนร่วมงาน เคารพการตัดสินใจหรือความเห็นของผู้อื่น โดยพิจารณาจากเหตุผลและความจำเป็น วัตถุประสงค์ที่ธนาคารพึงประสงค์นะครับ ยอมรับการตัดสินใจของทีมแม้จะขัดกับตน ดำเนินงานต่อตามผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจ ยกย่องความสามารถของสมาชิกในทีม และสิ่งที่ผู้ร่วมทีมทำให้แก่ทีมงาน นี่ก็คือสิ่งที่ธนาคารพึงประสงค์ และสิ่งที่ธนาคารไม่พึงประสงค์ล่ะ มีดังนี้ครับ ไม่ไว้ใจคุณภาพการดำเนินงานของผู้อื่น กล่าวถึงผู้อื่นในทางที่ไม่ดี ยกตัวอย่างครับ เช่น ทีมงานของเรามีการทำงานผิดพลาดนะครับด้วยความตั้งใจจริงแล้วแต่เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับเช่นมีการนัดทำสัญญาลูกค้านะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อออกไปแล้วนะครับเกิดการวิเคราะห์ที่ผิดพลาดนะครับอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจทีมงานนะครับเพราะว่าเป็นการทำงานที่ตั้งใจทำอยู่แล้วนะครับแต่เกิดการผิดพลาดขึ้นมาอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นเรื่องของการทำงานในระบบทีมงานนะครับต้องให้กำลังใจกันเพื่อแก้ไขปรับปรุงงานใหม่นะครับหรือถ้าเกิดงานสำเร็จเกิดขึ้นมานะครับก็ต้องยกย่องขอบคุณทีมงานนะครับในการทำงานที่บรรลุประสิทธิภาพเพราะว่าเราไม่สามารถทำงานด้วยตัวคนเดียวได้จำเป็นจะต้องทำงานกับเพื่อนร่วมทีมนะครับเพื่อนร่วมทีมทุกคนมีศักยภาพอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าศักยภาพที่เขามีนั้นเราควรจะเพิ่มเติมองค์ความรู้ใดให้กับแต่ละบุคคลอันนี้ก็อยู่ที่หัวหน้างานในการพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับมาถึงระดับสิบครับพฤติกรรมที่ธนาคารต้องการคือขอความเห็นประมวลความคิดเห็นเพื่อใช้ตัดสินใจร่วมกันกล้าแสดงและยอมรับความเห็นต่างๆและกำหนดแนวทางที่เหมาะสมโดยคำนึงถึงส่วนรวมเต็มใจรับฟังและเรียนรู้จากผู้อื่นเพื่อทำงานร่วมกันให้ดียิ่งขึ้นสนับสนุนการตัดสินใจของทีมกำกับดูแลและมอบหมายงานสิ่งที่ธนาคารพึงประสงค์จากพฤติกรรมเลยก็คือการริเริ่มการแสดงความคิดเห็นลักษณะ brainstorming หรือระดมสมองนั่นเองนะครับเพื่อการนำเสนอแนวทางใหม่ๆหรืออีกแนวทางหนึ่งครับคือซักถามเพิ่มเติมข้อคิดเห็นจากผู้อื่นเพื่อเป็นการต่อยอดแนวความคิดของกลุ่มแต่สิ่งที่ธนาคารบอกว่าให้พึงหลีกเลี่ยงเลยก็คือตัดสินใจหรือมุ่งนิดมุ่งเน้นทิศทางการดำเนินงานจากความคิดเห็นของตัวเองเป็นหลักนะครับอันนี้ก็คือว่าจะกลายเป็นความคิดเห็นเรานะครับอาจจะเดินมาในแนวทางที่ผิดไม่เกิดการประมวลผลที่ดีเพราะฉะนั้นความคิดเห็นของทีมงานจะเป็นความคิดเห็นที่สมบูรณ์แล้วเราเอามาคัดกรองอีกครั้งหนึ่งนะครับสรุปการทำงานเป็นทีมแต่ละระดับนะครับเพื่อให้มองภาพชัดเจนนะครับระดับ สี่ถึงเจ็ด ก็จะแสดงความรับผิดชอบของงานส่วนงาน ส่วนระดับ แปด ถึง เก้า มีทัศนคติที่ดี ต่อเพื่อนร่วมงาน และส่วนระดับ สิบ การรับฟังความคิดเห็นทำงานร่วมระดมสมองนั่นเอง ยกตัวอย่างการทำงานเป็นทีมนะครับ ระดับ สี่ถึงเจ็ด จะต้องแสดงความรับผิดชอบงานในที่ตัวเองรับผิดชอบให้มากที่สุด เช่น ทีมการเงิน ก็ต้องบริการลูกค้าให้ดีที่สุด ทำงานร่วมกับทีมสินเชื่อ ทีมธุรการให้ดีที่สุด ส่วนทีมสินเชื่อ ก็ต้องรับผิดชอบการทำงานของทีมตัวเองให้ดีที่สุด ทำงาน ตามงานส่วนของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็มาทำงานร่วมกับ ทีมการเงิน ทีมธุรการให้ดีที่สุด นะครับ นี่คือของผู้ปฏิบัติ แล้วต่อมาระดับ แปด ระดับ เก้า ล่ะนะครับ ระดับ แปด ระดับ เก้า ก็ต้องมองภาพกว้างมากขึ้น ก็คือ จะต้องควบคุมการประสานงานในทีมงาน อย่างเช่นหัวหน้าการเงินก็ต้องควบคุมการทำงานในทีมงานการเงิน และก็ต้องควบคุมทีมงานที่ใหญ่มาขึ้น ประสานงานทีมงานที่ใหญ่มาขึ้น ก็คือประสานงานทีมงานของทางด้านสินเชื่อ นะครับ เพราะว่าการทำงานระหว่างการเงินกับสินเชื่อ จะต้องทำงานให้สอดคล้องกัน นะครับ เป็นแนวทางเดียวกัน นะครับ แล้วมาระดับ สิบล่ะครับ ระ ระดับ สิบ ก็ต้องควบคุมการทำงานทั้ง สาม ทีมงานในสาขาให้ไหลลื่น นะครับ สินเชื่อส่งการเงินมาที่ส่งสัญญามาที่การเงิน การเงินรับสัญญามาเพื่อเตรียมจ่าย อย่างนั้นเป็นต้นนะครับ ประสานงานร่วมกับทีมธุรการ ให้ไหลลื่น มองภาพรวมของสาขาให้เป็นหนึ่งทีมงานเป็นหนึ่งฟันเฟือง ให้ได้ นะครับ แล้วความคิดเห็นต่างๆ ระดับ สิบ อย่างที่บอกครับไม่สามารถทำงานด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นระดับ สิบ มีทีมงานที่มีคุณภาพอยู่แล้ว ทั้งสายงานสินเชื่อ สายงานการเงิน สายงานธุรการ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ควรจะรับฟังความคิดเห็นนะครับ ทั้งระดับหัวหน้างาน ระดับ แปด ระดับ เก้า ระดับ สี่ ระดับ ถึง เจ็ด นะครับ เพื่อเอาความคิดเห็นหลายๆระดับเนี่ยนะครับ มาประมวลผล นะครับ มาประมวลผลเพื่อตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ เชื่อใจในทีมงาน เชื่อใจในทีมงาน นี่คือสิ่งที่ระดับ สิบ ต้องมี นะครับ ถึงทำงานผิดพลาด อย่างที่บอกครับ เมื่อเป็นการตัดสินใจร่วมกันแล้ว ก็ควรยกย่องให้ขวัญกำลังใจและ แก้ไขปรับปรุงใหม่ นะครับ นี่คือบทสรุปของการทำงานเป็นทีมแต่ละระดับ ยกตัวอย่างข้อสอบการทำงานเป็นทีมนะครับ เลือกเหมือนเดิมคือระดับหนึ่งดีที่สุดระดับห้าดีน้อยที่สุดนะครับ เหมือนเดิมครับต้องเลือกระดับที่ดีที่สุดก่อนและระดับที่น้อยที่สุดก่อนนะครับตรงกลางเอาไว้ที่หลังนะครับ โจทย์มีดังนี้กอไก่ ชอบตัดสินใจด้วยการโหวตทุกครั้งที่มีความขัดแย้ง ขอไข่ เน้นย้ำให้ลูกน้องทำงานด้วยวิธีการเดิมที่เคยทำมาจนชำนาญแล้วจะได้ไม่ผิดพลาด คอควายเน้นย้ำให้ลูกน้องทำงานตามแบบแผนอย่างเคร่งครัดห้ามเปลี่ยนแปลงโดยเด็ดขาด งองู ยึดทางสายกลางในการทำงานถือว่าเสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างเป็นเรื่องธรรมดา จอจานส่งเสริมให้ลูกน้องกล้าคิดกล้าทำวิธีการใหม่ๆโดยไม่ต้องกลัวว่าจะผิดพลาด ต้องนำทั้งห้าข้อมาประมวลผลครับหลังจากประมวลผลแล้วเรามาเฉลยกันครับหาข้อที่ดีที่สุดกัน ข้อที่ดีที่สุดตามที่เฉลยนะครับก็จะเป็น จอจาน ส่งเสริมให้ลูกน้องกล้าคิดกล้าทำวิธีการใหม่ๆโดยไม่ต้องกลัวว่าจะผิดพลาด นะครับอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้นะครับว่าเมื่อทำเต็มที่แล้วเกิดการผิดพลาดต้องยกย่องชมเชยและแก้ไขต่อไปเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่ดีที่สุดนะครับถูกต้องที่สุดหลังจากหาข้อที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็มาหาข้อที่ น้อยที่สุด น้อยที่สุดก็จะเป็นข้อ ขอไข่ เน้นย้ำให้ลูกน้องทำงานด้วยวิธีการเดิมที่เคยทำมาจนชำนาญแล้วจะได้ไม่ผิดพลาด นะครับ เราเป็นผู้บริหารนะครับจะต้องเน้นการทำงานมุ่งผลสัมฤทธิ์ มุ่งผลสัมฤทธิ์แล้วนะครับก็จะต้องอ มีการเปลี่ยนแปลงถ้ายังจำกันได้นะครับ เพราะฉะนั้น การทำงานเดิมๆนะครับที่เราให้ทีมงานทำเนี่ย ก็จะเป็นการทำงานที่ ไม่เหมาะสมนะครับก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 ารทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่ น้อยที่สุดนะครับ เสร็จแล้วเรามาหาข้อกลางๆนะครับถ้าเรามีเวลานะครับ เฉลยดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่สอง คอควาย เน้นย้ำให้ลูกน้องทำงานตามแบบแผนอย่างเคร่งครัดห้ามเปลี่ยนแปลงโดยพละการ อันนี้ นะครับเมื่อมีการประชุมแล้ว เมื่อมีการประชุมแล้ว ระดับปฏิบัติก็ต้อง นำไปทำงานนะครับเมื่อมีการตัดสินใจแล้วระดับปฏิบัติต้องนำไปทำงานนะครับแต่ตรงนี้ติดขัดนิดนึงนะครับว่า ห้ามเปลี่ยนแปลงโดยพละการนะครับ อันนี้เมื่อทีมงานอยู่หน้างานนะครับอาจจะเจอการทำงานอีกแบบหนึ่งซึ่งต้องตัดสินใจทันทีเพราะการตัดสินใจทันทีเป็นเรื่องของผู้ปฏิบัติ นะครับยังคิดยังจำกันได้นะครับเรื่องของการต่อยอด เรื่องของการมุ่งผลสัมฤทธิ์นะครับผู้ปฏิบัติต้องตัดสินใจทันทีนะครับคราวนี้ถ้าไม่เกิดการตัดสินใจทันทีอาจจะทำงานให้เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยลองมานะครับเพราะติดคำว่าห้ามเปลี่ยนแปลงโดยพลการนะครับจะมัวสอบถามผู้จัดการ ก็ไม่ได้เพราะเผชิญกับหน้าลูกค้าแล้วบางทีอาจจะต้องตอบ ตอบในสิ่งที่ควรจะตอบกระทันหัน นะครับ ข้อที่ถูกต้องข้อต่อมานะครับกอไก่ ชอบตัดสินใจด้วยการโหวตทุกครั้งที่มีความขัดแย้ง นะครับ การตัดสินใจไม่ใช่ทำด้วยเสียงส่วนใหญ่ นะครับเพราะว่าบางที เสียงส่วนใหญ่ไม่ใช่เสียงที่ ทำให้งานสำเร็จเสมอแต่เป็นเสียงส่วนใหญ่ที่ได้รับความเห็นจากเสียงส่วนใหญ่เท่านั้นเอง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีงบจำกัด นะครับ เราไปเที่ยวได้แค่ในจังหวัดเราแต่เสียงส่วนใหญ่บอกว่าจะไปเที่ยวทะเล ยกยกแล้วนะครับว่าจะไปเที่ยวทะเล นะครับทั้งทั้งที่มีงบจำกัด นะครับจะไปสัมมนาเนี่ยที่ทะเลเนี่ยทั้งทั้งที่มีงบจำกัดอย่างนั้นก็ไม่ใช่ทีมงานที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยมาเป็นข้อที่สาม ข้อที่สี่ งองู ยึดทางสายกลางในการทำงาน ถือว่าเสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้ก็ ถือว่า เป็นแนวทางที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับเสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นงานทุกอย่าง อย่างที่เน้นมาครับจะต้อง มองต่อยอดและมุ่งผลสัมฤทธิ์ นะครับเพราะอันนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยอยู่ในข้อ รองลงมา สรุปแล้วนะครับคำตอบข้อนี้เรียงระดับก็จะได้ดังนี้ครับ จอจาน ระดับแรก ระดับที่สองคอควาย ระดับที่สามกอไก่ ระดับที่สี่งองูและระดับที่ห้า ขอไข่ นะครับ ยกตัวอย่างการทำงานอีกหนึ่งข้อ นะครับ เรียงระดับเหมือนเดิม กอไก่ ให้ข้อมูลข่าวสารแลกเปลี่ยนความคิดใหม่ๆแก่สมาชิกในทีม ขอไข่ จัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำงานโดยไม่ต้องขอคำแนะนำจากหัวหน้า คอควาย จัดการปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในทีม และระหว่างทีมได้สำเร็จ งองูผลักดันให้สมาชิกนำความรู้และทักษะที่มีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ จอจานหลีกเลี่ยงการให้ข้อมูลข่าวสารและความช่วยเหลือต่างๆแก่สมาชิกในทีม มาดูเฉลยกันครับ หาข้อที่ดีมากที่สุดกับข้อที่ดีน้อยที่สุดก่อน ข้อที่ดีมากที่สุด จากเฉลยครับคือ ข้อที่หนึ่ง คอควาย จัดการปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในทีมงานและระหว่างทีมงานได้สำเร็จ อันนี้นะครับการทำงานเป็นทีมถ้าแตกแยกสักคนหนึ่งหรือระหว่างสายงานแตกแยก ความเป็นทีมก็จะไม่มีนะครับ มีพนักงานอยู่สิบคนก็ต้องทำงานเป็นทีมทั้งสิบคนนะครับเพราะฉะนั้นการจัดการปัญหาความขัดแย้งในทีมได้สำเร็จอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อแรกเลยนะครับ ข้อที่ดีน้อยที่สุด ก็จะมาข้อจอจาน หลีกเลี่ยงการให้ข้อมูลข่าวสารและความช่วยเหลือต่างๆแก่สมาชิกในทีม เห็นไหมครับอันนี้การไม่ดูแลทีมงานเลยนะครับอันนี้มันเป็นตรงข้ามกับข้อที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผิดที่สุดเพราะมันเป็นสิ่งที่ธนาคารบอกว่าไม่พึงประสงค์นะครับเพราะเราไม่ให้ไม่ให้ความร่วมมือกับทีมเลยกลับกลายเป็นผู้จัดการนี่แหละมีปัญหาเอง นะครับ ข้อรองลงมาต่างๆนะครับ รองลงมา ข้อที่สองงองู ผลักดันให้สมาชิกนำความรู้และทักษะที่มีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ อันนี้เป็นผู้จัดการต้องมุ่งต่อยอดและมุ่ง ผลสัมฤทธิ์นะครับเมื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์แล้วนะครับก็จะต้อง คิดใหม่ๆให้ความรู้กับทีมงานนะครับเพื่อให้เขาทำงานให้เกิดประโยชน์อันนี้ก็ถูกข้อลำดับต่อมานะครับข้อลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นข้อสามกอไก่ ให้ข้อมูลข่าวสารแลกเปลี่ยนความคิดใหม่ๆแก่สมาชิกในทีม คล้ายข้อสองเมื่อกี้ครับข้อสองเมื่อกี้ผลักดันเลยนะครับ แต่ข้อสามนี่เบาลงมาหน่อยคือให้ข้อมูลข่าวสารแลกเปลี่ยนความคิดแก่สมาชิกในทีม มีสิ่งใหม่ๆนะครับก็นำมาอ่านนำมาแลกเปลี่ยนนะครับให้แก่สมาชิกในทีมพร้อมกับขอความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นร่วมกัน นะครับอย่างที่บอกครับความคิดเห็นในทีม ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดเพียงแต่ว่าความคิดเห็นไหนเหมาะสมที่จะนำมาปฏิบัติก่อนความคิดเห็นไหนเมื่อเรียงลำดับแล้วจะนำมาใช้ท้ายๆเฉลย ข้อที่สี่ ขอไข่ จัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำงานโดยไม่ต้อง ขอคำแนะนำ จากหัวหน้างาน นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่ถูกลองลงมา ของเฉลย ข้อนี้ทำไมเป็นข้อที่สี่ครับดูจากวรรคแรกจากการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำงานอันนี้น่าจะถูกต้องนะครับ แต่วรรคหลังครับโดยไม่ต้องขอคำแนะนำจากหัวหน้า บางทีครับบางทีอย่างที่บอกครับการทำงานเป็นทีมจะต้องขอความคิดเห็นจากหลายๆคน นะครับเพราะฉะนั้นการขอความคิดเห็นก็ควรจะถูกต้องเพราะฉะนั้นอันนี้ โดยไม่ขอคำแนะนำใดๆเลยเป็นข้อที่ถูกลองลงมาท้ายๆก็เลยจัดให้อยู่ระดับที่สี่ นะครับ สรุปเฉลยข้อสอบข้อนี้เรียงลำดับได้ดังนี้ หนึ่ง คอควาย สอง งองู สาม กอไก่ สี่ ขอไข่ ห้า จอจาน